เอาหญ้าให้อีหล่า กินหญ้าในมือคนเป็นอะ พ่อตัดหญ้าให้กินค่ะ กินหญ้าเป็นก็ใหญ่เป็นสาวซั่นตั๊ว เนาะ น้ำว้า อีหล่ากินหญ้าเป็นแล้วแหม กินหญ้าเป็นก็คราวเดียวซั่นตั๊ว ใหญ่เป็นสาวอะ ยากหยัง ลูกสาวอะ เห็นหญ้างามแล่นใส่ก็เป็น กินหญ้าเป็นแล้ว กินหญ้าคนเอาให้เป็นแล้ว
พุ่นล่ะ
<laughs> เลี้ยงเอาคือลูกล่ะพี่น้องเอ้ย เฮาเลี้ยงเขา เขาก็ฮักเฮา เฮาก็ฮักเขา เลี้ยงคือลูกคือเต้าเอาโลด เนาะ น้ำว้า ย่างลงมาหาแล่นใส่โลดเด้ จ้ะ พองกินพองหยอกพ่อ พองกินพองหยอก
เอา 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 กินซะลูก
สิกินหรือสิหยอกกันแน่หรอ
กินซะ กินซะลูก โอ้ย หลายหลาย
พองกินพองอยากหยอกนี่แหละ น้ำว้าน้อย กินลูกกิน
กินซะ
งามมางามใจอ่ะ มากินนำลูก กินนำลูกงามใจอ่ะ เอา ถืกกินหูด่าน ถืกกินดังลูกซื่อก็บ่กินติ